สวัสดีครับ วันนี้รถบ้านกำแพงแสนนะครับร้านบ้านเรา มีรถมาให้ชมอีกคันนะครับ เป็น มาสด้า ไฟเตอร์ ปี 05 นะครับ 2005 หรือปี 2548 ตัวนี้เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะครับ สีรอบคัน 80-85% สวยเงานะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ หน้าหลังเดิม เดี๋ยวมาชมสีรอบคันก่อนนะครับ สีรอบคันสวยนะครับ สีเทานะครับ รถบางๆนะครับ บางๆนะครับ บางๆ รอบคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Open Cab นะครับ Freestyle Cab แคปเปิดได้นะครับ สีฝากระโปรงสวย สีหลังคาสวยนะครับ เงา ชายล่างสวยนะครับ ชายน้ำล่างสวยไม่มีเบียดนะครับ คัดซีสวยทั้งเส้นนะครับ แห้งๆ คัดซีสวยนะครับ คัดซีสวยนะครับ ยางอะไหล่มีครับแม่แรงอยู่ใต้เบาะนะครับมีครบครับ ท้ายนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้เป็นรถช่างสีเก่าเลยครับ จะมีสีเปื้อนๆหน่อย นี่ครับ หมุดเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ฝาท้ายเดิมๆนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีเบียดไม่มีชน ใต้หลอนกระบะ สวยปิ๊งครับ และรถไม่เคยเจาะ ใส่แผงข้างด้วยครับ นี่นะครับ บางๆ คัสซีห้องเครื่อง ท่อเดิมนะครับ ข้างล่าง แห้งๆนะครับ เดี๋ยวมาเปิดภายในให้ดูนะครับ ภายในสวยมากครับ โอ้เปิดแคปได้ด้วย ประตู เหลี่ยมเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้า แคป เปิดได้ เหลี่ยมเดิมอยู่นะครับ เบาะสวยมากครับ ภายในสวยสะอาดมากครับ เบาะแคป สวย สะดวกสบายนะครับรุ่นแคปเปิดได้ เข้าออกก็สบายครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกหักวิทยุ ซีดีติดรถนะครับ เกียร์ธรรมดาเท้าแขน2ชั้นนะครับ รุ่นนี้เท้าแขน2ชั้น เดี๋ยวมาชมฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวา เหลี่ยมเดิมๆเหมือนกันครับ ฟรีสไตล์แคป แคป จะมืดแล้วนะครับ ประตู แผงประตูเดิมๆ กระจกไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะครับปรับข้างใช้งานได้ปกตินะครับ เลขไมล์ 260,000นะครับ ไมล์เดิมนะครับไมล์เดิมแท้ 260,000นะครับ เข็มเรือนไมล์ขึ้นทุกจุดนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ท ให้ฟังนะครับ แอร์เย็น ลมแรง ครบทุกเบอร์นะครับ มี กระจกไล่ฟ้าหลังด้วยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับหนาวๆเลยครับ จะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ รุ่นนี้ฝาถังก็เป็นแบบดึงนะครับ แบบดึงด้วยแล้วก็เป็นแบบกุญแจไขด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นแบบกุญแจไขด้วยแล้วก็ดึงด้วยนะครับ เครื่องสะอาดมากครับ น้ำปกตินะครับ ไม่ดัน ไม่ไอไม่พ่นนะครับ เครื่องแน่นครับ เสียงเครื่องใสๆเพราะๆนะครับ เป็นเครื่อง WL 12 วาล์วนะครับ ดีเซล 2005 พวงมาลัย power นะครับ power โรงงาน นะครับห้องเครื่องเดิมนะครับเพจเดิมสติกเกอร์เดิม แก้มซ้ายขวาเดิมนะครับ รถคันนี้มีเก็บสีมาแล้วนะครับจากเจ้าของเก่านะครับแต่ทำมานานมากแล้วครับหลายปีแล้วนะครับ Mazda Fighter ฟรีสไตล์แคปรุ่นแคปเปิดได้ครับปี 2005 นะครับ 2005 หรือปี 2518 นะครับคันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษียังไม่ขาดนะครับ เป็นเดือนมิถุนา68นะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้า คันนี้เปิดขายอยู่ที่ 89,000 นะครับ 89,000 เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับแอร์เย็นฉ่ำ 89,000 นะครับต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับมีค่าส่งคิดตามระยะทาง มาดูรถได้ครับ ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802357879 นะครับ สำหรับ SC นะครับ สนใจ รีบโทรกันมาเลยครับ เราพยายามหารถสวยๆมาให้ ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ 89,000 บาทนะครับ